สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยดื่มอาหารเช้าโชว์นิดนึงนะครับ นี่คือเบอร์ดี้เคนะครับ เป็นอาหาร เสริมอาหารทดแทนอาหารนะครับ ตอนนี้ผมเข้าคอร์สลดน้ำหนัก หนึ่งเดือนจะลดให้ได้เจ็ดกิโลนะครับ ตอนนี้หนักแปดสิบเจ็ดเขาจะลดให้ได้เหลือแปดสิบให้ได้นะครับ ภายใน เดือนนี้ โอเค ก็มี ตอนแรกมี มีโพสต์ก่อน มีการโพสต์ก่อนของชายหนุ่มคนหนึ่ง มีรูปแจ๊ดมีรูปแจง แจ๊ดก็คือนักร้องชื่อดังแรปเปอร์ชื่อดัง ตลกชื่อดัง แล้วก็แจงก็คือเมียของเขา โพสต์แล้วก็โจมตีมีข้อความบรรยาย ว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นคนลวงโลกนะ แล้วก็มีการไลฟ์เสริม มันเหมือนกับการ ทำสงครามเลยจริงๆ ไอ้เครื่องบิน ทิ้งระเบิดก่อนตูม นะแล้วก็หน่วยทหารราบก็ลุยเหมือนกันเลยมันทำตามสูตรเลยไม่รู้แม่งเป็นทหารหรือเปล่า มันก็พูดถึงแจง แจ๊ด แล้วก็แม่ของแจงก็คือแม่ฟ้า แจ๊ดโดนนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้โดนเยอะก็กำลังจะแฉ ว่าตอนเมาเป็นอย่างไรตอนนู้นตอนนี้เป็นยังไงแต่ก็ยังไม่ได้ลงลึก ก็มาเน้นที่แจงแต่แจงนี่มันก็ไม่ได้ว่าอะไรมาก ก็นิดนิดหน่อยหน่อยเหมือนกันนะก็มีว่าที่ปล่อยให้แม่ตาย ให้แม่ตัวจริงตายอะไรทำนองนี้ไม่ดูแลไม่อะไรทั้งสิ้น แต่แม่ฟ้าเนี่ยโดนหนักหน่อย ตอนแรกก็เอ๊ะไอ้นี่มันเป็นอะไรว่าเป็น fake news หรือเปล่าว่าเป็นไงว่าแต่ไม่น่าจะใช่นะแต่วังดูมันไลฟ์แล้วมันก็สติมันไม่น่าจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ไม่รู้มันเมายา ยาแก้ปวดหรือเปล่า หรือมันเป็นโควิดหรือเปล่า มันก็ออกมาพูดไล่ยาวเลยก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ความไม่ดีของแจงความไม่ดี ของแม่ฟ้า แล้วก็มาเปิดเผยความลับที่เขาเก็บกันมาสามสิบกว่าปี ว่าไอ้สองคนนี้ไม่ได้เป็นแม่ลูกกัน คิดว่าแฉ คือเรื่องของเรื่องถ้าฟังดูทั้งหมดมันต้องการจะทำลายครอบครัวเนี่ย จะทำลายแจงทำลายแจ๊ดและทำลายแม่ฟ้า เพราะมันทนเห็นไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนดังเลยไงแล้วก็รวยไงผมว่าแม่งมีเงินเป็นร้อยล้านแล้วล่ะไอ้ครอบครัวเนี่ยนะ เพราะมันก็จะมีออกรายการโทรทัศน์ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วไอ้นี่มันก็มีปัญหาชีวิตของมันเองไงสรุปแล้วมันเป็นน้องชายแจงนะ มันมีปัญหาไง มันก็เห็นแล้วก็ทนไม่ได้ก็ออกมาแฉ แล้วสิ่งที่มันจะได้กลับไป มันจะจบชีวิตเลย จบชีวิตเลย มันเป็นคนที่แม่งอกตัญญูผมจะบอกให้ ผมคิดว่าแจงแจ๊ดหรือแม่ฟ้าต้องช็อกดูคลิปของมัน ดูโพสต์ และดูคลิปน่าจะช็อก แล้วก็คงจะแบบ ไปไม่ถูกอ่ะ อยู่ๆให้มีคนมาด่าและที่สิ่งที่ด่าสิ่งที่พูดนั้นส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องจริงไง ที่เป็นเรื่องจริงก็คือว่าแม่ฟ้ามันไม่ใช่แม่ของแจง เข้าใจปะ ปรากฏว่าเธอก็เลยตัดสินใจออกมาไลฟ์ชี้แจง แต่ไม่ได้ตอบปัญหาที่ ไอ้หนุ่มคนนี้เล่าให้ฟังหมดนะแต่มีชี้แจงในมุมของเขาแจงก็จะพูดน้อยหน่อยแม่ฟ้าก็จะพูดเยอะหน่อย ก็คือออกมายอมรับว่าไม่ได้แม่ลูกกันจริงๆ ก็เท่ากับหลอกคนมาทั้งประเทศนะ ว่า แม่ฟ้าคือแม่ นึกออกปะอ๋อก็ไม่เป็นไร แม่ฟ้า ก็คือพี่สาว พี่สาวหรือน้องสาวของแม่จริงๆ คือแม่เนี่ย คลอดลูกมา แล้วก็มาทิ้งไว้ให้พี่สาว ดู สามคนเลยนะ เขาเลี้ยงสามคนนะไอ้คนไอ้คนเนี่ยเป็นน้องคนเล็กไอ้ที่ออกมามาแฉออกมาพูดเนี่ยเป็นน้องคนเล็ก แล้วแม่ฟ้านี่เลี้ยงมาทั้งสามคนนะเลี้ยงมา จนเติบโตเติบใหญ่เนี่ยแหละ แล้วก็ดูแลกันมาอย่างส่งเรียนหนังสือ ส่งอะไรกันหมดเลยก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งนะ เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลี้ยงเด็กสามคนจนเติบโตเนี่ย แล้วไม่ใช่ลูกในไส้ตัวเองอ่ะ ส่วนแม่จริงๆมันหนีไป มันหายหัวไป เขาก็ตามหาอยู่นะไม่เจอ แต่นี่มาแฉว่าตายไม่มีญาติไม่มีคนไปเผาไม่มีเขาบอกเขาไม่หามันไม่เจอเขาไม่รู้ เขาก็มายอมรับความจริงแล้วก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง ไอ้แจงเนี่ยให้ตังค์ไอ้เนี่ยนะเดือนละสองหมื่นกว่าบาท แล้วก็เลี้ยงดูลูกมัน <coughs> งานแต่งงาน มัน ไอ้แม่ฟ้านี่ก็เป็นคนออกตังค์ให้ค่าสินสอดเป็นแสนๆ จัดงานให้ อ่า แล้วก็เป็นเป็นหนี้เป็นสิน ติด หนี้นอกระบบหนี้พนันเจ็ดแปดแสน แจงก็ออกตังค์ให้ แล้วมันก็มาด่าเขา ผมดูแล้วนะว่าความเลวระยำก็คือไอ้ตัวนี้แหละ มันเหมือนกับว่ามึงทำไมไม่ช่วยกูวะ ผมเข้าใจความรู้สึกนะ ผมเจอคนอย่างนี้มา มาบ่อยเยอะ คือโทษแม่งทุกคน เข้าใจป่ะ ยกเว้นตัวเอง ชีวิตอับเฉาชีวิตบัดซบชีวิตที่เกิดมาทุกคนเป็นคนทำทั้งนั้นแหละ ทำให้มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะทำให้มันประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ มึงรวยเป็นร้อยล้านอ่ะ แต่มึงมาให้กูเดือนละสองหมื่นกว่าบาท มันกระจอกนะ กูเป็นน้อง เมียดาราชื่อดัง มันกระจอก กูไปทำงานในวงกูต้องแบกของ กูต้องทำงานเหมือนคนงาน ไอเนี่ยมันจะคิดอย่างเงี้ย แล้วก็ติดคุกติดตารางนะเข้าเข้าออกคุกนะ ก็ไม่รู้คดีอะไร ไปเปรียบเทียบกับแจ๊ดเนี่ยนะแจ๊ดแม่ง เป็นเด็กที่ เป็นดาราตั้งแต่เด็กนะเล่นตลกมาตั้งแต่เด็กนะแล้วแม่งตลกฝืดด้วยแม่งโคตรฝืดเลยตอนมันเด็กๆนะ แล้วมันก็พยายาม พัฒนามาโอ้โหจนบัดนี้มันเป็น มันดังมันเป็นตลกที่แม่งเจ๋งอ่ะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยแหละ แล้วมันยังเป็นนักร้องด้วยเป็นแรปเปอร์ด้วยแต่งเพลงเองอ่ะ แล้วก็เป็นมันเป็นแรปเปอร์ที่มาจากสายตลกอาจจะมีคนดูถูกไอ้พวกแรปเปอร์จริงๆอ่ะ แต่มันดังกว่าเขาอีก อ่า เออ แล้วที่มันได้ดิบได้ดีจนปัจจุบันนี้ก็เพราะแจงเมียมันเนี่ย คือดูแลเรื่องการเงินเข้าใจป่ะไอ้นี่มันได้มาใช้ไปรองเท้าคู่ละสามหมื่นมันก็อยากจะใส่มันก็สั่งมาเสื้อผ้ามันก็อยากจะสั่งมานะไอ้แจงนี่เขาคงต้องคอยเบรก เบรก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 จนมีวันนี้ได้ แต่วันนี้เขาก็ควรจะเสวยสุขในครอบครัวของเขาหรือเปล่าวะที่เขาได้ลุยกันมาแล้วพวกมึงอ่ะ เขาอุตส่าห์ช่วยเหลือมึงก็แค่ในระดับหนึ่งเขาจะให้เงินมึงเป็นสิบล้านร้อยล้านหรือมึงก็ทำมาหาแดกเอง ไม่ได้เหรอเขาก็ช่วยมึงไม่รู้จะช่วยยังไงละ เออแล้วมันก็ยังมาแด่มาแฉเลย มึงคือคนที่แม่งอกตัญญูจริงๆแล้วแม่ฟ้าเขาก็เลี้ยงมึงมา ไอ้คนที่เลี้ยงมานะบางทีแม่งดีกว่าแม่จริงๆแม่แท้ๆนะ อ้าว เข้าใจป่ะ มึงนี่ดูแล้วแล้วก็ชีวิตมึงจากนี้ไปถ้าเขาตัดญาติขาดมิตรจริงๆนะ มึงจบจบเลยไม่มีจะแดกเลยสองหมื่นกว่าบาทก็ไม่ได้ แต่เขาก็คงจะเลี้ยงลูกมึงอ่ะ เขาคงสงสารเด็กแหละ เพราะมึงก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงอยู่แล้วตัวมึงเองยังไม่รอดเลยไง ในเรื่องที่เกิดขึ้นผมก็เลยอยากจะเตือน พวกเรานะครับเตือนพวกดารานักร้อง ที่ ดังๆทั้งหลายมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย เราไม่ควรจะไปโกหกไปหลอกใคร ถ้าเราเปิดเผย แฉตัวเองตั้งแต่ต้นไงว่าแม่ฟ้านี่ไม่ใช่แม่หรอก นะแต่ก็รักเหมือนแม่ท่านเลี้ยงมาตั้งแต่ สองเดือนแบเบาะหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ป่ะมันก็ไปโจมตีไม่ได้ ใช่ป่ะอันนี้มันมาโจมตีได้และนี่มันเป็นไพ่ ไพ่ใบสุดท้ายของมัน มันก็จบชีวิตแล้วไอ้เนี่ย <laughs> จริงจบจบข่าว ครับผม อ่ะผมก็ดูว่าไม่ไม่มีเสียหายอะไรหรอกนะ แจงแจ๊ดหรือแม่ฟ้าไม่เสียหายหรอก มันเรื่องอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาออกมาพูดออกมาคุยออกมาก็ดีแล้ว แต่เวลาไปออกโทรทัศน์ไปอะไรก็อย่าไปเวอร์ให้มากอย่าไปคุยโม้ให้มากก็เห็นแม่ฟ้านี่ก็โม้พอสมควรนะ ต้องใช้เงินต้องนู้นใช้หมดไปหาหมอทีละห้าแสนเลยคือไม่ต้องโม้ถึงมันเป็นเรื่องจริงก็ไม่ต้องโม้หรอก ไม่ต้องพูดหรอก ไปหาหมอ เยอะอยู่อะไรทำนองนี้ถ่อมตัวบ้างก็ดีเอาจริงๆนะ อย่าไปเวอร์ว่าเวอร์วังอลังการให้มากหรอกเพราะเราก็ไม่ใช่ มากมันคนเขาจะหมั่นไส้ถึงเรามีจริงเราใช้จริงคนก็จะหมั่นไส้ เอาวันนี้ก็มา เล่นเรื่องวงการบันเทิงบ้างเพราะว่าคนก็เบื่อเรื่องลุงพลแล้วทำหลายคลิปเหลือเกินแต่มันก็ต้องทำอ่ะมันมีเรื่องทุกวันที่เกิดขึ้นไงนะแต่วันนี้ก็สลับมาบันเทิงบ้างและเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปการเมืองบ้างนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้เพราะทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับผมมาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทซึ่งนำเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และหมาจรจัดครับเป็นเรื่องราวสายมูทั้งหมด ทุกคนควรจะซื้อ จริงๆตัดใจซื้อครับสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่งแล้วถ้าเกิดมีเงินเยอะหน่อยก็ซื้อไปฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่พรรคพวกเพื่อนฝูงลูกน้องคนที่เรารักเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็ได้มาทำบุญกับผมด้วย นะครับผม ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย ก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายแล้วก็ช่วยซื้อกันด้วยหนึ่งในนั้นก็คือกระถางครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะแล้วเอามาทำเป็นกระถาง นะ สวยงามมากเป็นงานศิลปะครับใบละร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเจอผมได้ในงาน ปีใหม่ที่สวนชมน่านพิษณุโลกนะครับ อยู่ตรงข้ามเวทีใหญ่จะมีป้ายติดไว้ว่ากริชโพสต์ชาแนลแวะมาพูดคุย กันได้นะครับเดี๋ยวผมรอรับพระเอกาทศรส จึงจะมาที่ วัดพายชุมพลตรงนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวตอนเช้าผมจะไป เข้าพิธี มันมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่วัดราชมณฑป พิษณุโลกนะครับเดี๋ยวจะไปวันนี้ก็ไป สองงาน เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เย็นก็ไปขายของเจอผมได้ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ตามคลิปนี้จนจบนะ เดี๋ยวดื่มบอดี้คีโชว์อีก เช้าของผมนะ ขอให้มีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชีวิตชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชี